สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะบอกถึงแปดสิ่งนะครับ ที่คนปลูกทุเรียนนะครับหรือเริ่มปลูกทุเรียนต้องเจอนะครับโดยแปดสิ่งนี้นะครับจะเป็นแปดสิ่งที่ทำให้คนปลูกทุเรียนครับหรือเริ่มปลูกทุเรียนเนี่ยท้อนะครับและสุดท้ายก็อยากจะล้มเลิกไม่อยากคิดจะปลูกทุเรียนต่อนั่นเองนะครับส่วนแปดสิ่งนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้แปดสิ่งนี้ผมเชื่อมั่นเลยว่า คนที่เริ่มปลูกทุเรียน ต้องเจออย่างแน่นอนในแปดสิ่งนี้หรือแปดข้อนี้นะครับส่วนท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียน เดิมอยู่แล้วแล้วกันเดิมอยู่แล้วก็ยังต้องเจออยู่นะผมเชื่อว่ายังต้องเจออยู่กับปัญหากับแปดสิ่งนี้นะครับและมันจะเป็นปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยบางครั้งก็เริ่มท้อนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยเออแต่อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์นะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์หรือติดตามคลิปของผมอยู่เป็นประจำนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่า คลิป ที่ท่านผู้ชมดูหรือกดไลค์กดแชร์อยู่ตลอดเนี่ยนะท่านผู้ชม ในคลิปต่างๆที่ท่านผู้ชมดูไปเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาดูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กินทุเรียนฟรี เอ่อของจะเรียกว่าสวนของผมก็ได้เนาะเพราะผมปลูกทุเรียนไว้สามสิบกว่าต้นเนี่ยซึ่งผมจะมีการสุ่มแจกทุเรียนครับโดยสวนของผมเนี่ยผมจะปลูกทุเรียนไว้ประมาณหกหรือเจ็ดสายพันธุ์เลยนะครับก็จะมีพันธุ์หมอนทองนะครับชะนีนะครับก้านยาว พวงมณีมูซันคิงนะครับ หนามดำนะครับสุดท้ายนกหยิบนะครับเจ็ดสายพันธุ์เนี้ยผมปลูกเอาไว้ นะครับโดยเฉพาะหมอนทองมากที่สุดแต่ส่วนอีกหกสายพันธุ์ผมปลูกไว้เพื่อไว้กินและเอาไว้แจกให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามผมดูคลิปผมกดไลค์กดแชร์อยู่เป็นประจำนะครับท่านผู้ชมคนใดที่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปของผมอยู่ตลอดนะครับมันจะมีข้อมูลบอกอยู่ในอนาคตถ้าให้ทุเรียนของผมให้ผลผลิตทั้งหมดผมจะมีการสุ่มแจกให้นะครับอันนี้ผมบอกไปก่อนตั้งแต่หัวคลิปเลยนะครับโอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้แปดสิ่งที่ผมบอกเนี่ย มีอะไรบ้างมาเริ่มข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึ่งท่านผู้ชมจะต้องเจอแน่ๆเลยสิ่งแรกนั่นก็คือการที่ต้นทุเรียนของเรานั้น ไม่โตหรือโตช้านะครับผมเชื่อว่าต้องเจอ กันทุกคนนะครับ กับคนที่ปลูกทุเรียนตั้งแต่เริ่มแรกหรือปลูกมานานแล้วนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมปลูกทุเรียนแล้วต้นทุเรียนของท่านผู้ชมจะโตไปพร้อมกันทุกๆต้นต้องมีบางต้นที่โตช้า นะครับหรือไม่โตหรือตาย ลงไปนั่นเองนะครับ เนาะอย่ายกตัวอย่างต้นนี้จะสังเกตว่า ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เมื่อก่อน ไม่ใช่โตช้านะมีต้นหนึ่งโตช้าผมเปลี่ยนไปแล้วต้นนี้อยู่ประมาณที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วเนาะก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับเนาะก่อนหน้านี้ผมปลูกทุเรียนต้องบอกก่อนผมปลูกในแปลงนี้มาประมาณเกือบ หนึ่งปีประมาณเก้าเดือนเกือบหนึ่งปีสิบเดือนแล้วนะครับเนาะแต่ต้นนี้เป็นต้นที่มาปลูกที่หลังเพราะต้นนั้นมันต้นโตช้าแต่ตอนนี้เป็นไงท่านผู้ชมดูนะเป็นไงว่า แตกยอดสวยงามดูนะแตกยอดทุกยอดนะครับเห็นไหมครับ เห็นยอดนะท่านผู้ชมเห็นมาดูใกล้ๆดีกว่ามองไกลมันไม่เห็นครับมาดูยอดอ่ะดูว่าแตกยอดทุกยอดจริงๆนะครับต้นนี้ปลูกทีหลังเนื่องจากว่าเราเริ่มมีความรู้ความเข้าใจแล้วนั่นเองนะครับอ่ะผมเลยอยากจะบอกว่าข้อที่หนึ่งการที่ท่านผู้ชมจะเจอกับปัญหาที่ต้นทุเรียนโตช้าหรือไม่โตนะครับนั่นมันอาจจะเกิดจากการที่ท่านผู้ชมปลูกแบบผิดวิธีนะครับผิดวิธีมีอะไรได้บ้างเช่นถ้ารากมันขด เนาะมันอยู่ในถุงรากขดเขาเรียกว่าต้นค้างปีมานานเราก็ควรตัดรากขดนะครับหรือพื้นที่ท่านผู้ชมบางพื้นที่ มันเป็นดินที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับการปลูกทุเรียนเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ควรจะปรับสภาพดินและหาดินจากแหล่งอื่นๆแบบผมผมเนี่ยทำเป็นโคกนี่โคกเล็กอยู่นะอ่ามาทำเป็นโคกเนี้ยเห็นไหมมันมีวิธีการปลูกที่หลากหลายมากเลยในการปลูกทุเรียนนะครับดังนั้นวิธีการปลูกจึงสำคัญที่จะช่วยให้ต้นทุเรียนนั้น โตไวหรือโตช้า นะครับหรือไม่โตได้นะครับนะวิธีปัญหาแรกที่ท่านผู้ชมจะต้องเจอนั่นคือการที่ท่านผู้ชม <coughs> จะเจอกับปัญหาการปลูกทุเรียนไม่โตหรือโตช้านั่นเองนะครับข้อนี้ผมเชื่อว่าเจอกันทุกคนนะครับต่อไปมาดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองที่ท่านผู้ชมจะต้องเจอ <coughs> เลยนั่นคือโรค โรคในทุเรียนนะครับผมต้องบอกว่าต้นนี้เคยเกิดโรคในทุเรียนมาแล้วนะครับต้นนี้นะผมต้องบอกว่าเกิดโรคเกี่ยวกับเชื้อรา ฟิวซาเรียมนะครับเนาะโรคในทุเรียนมีอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่ามีทั้งโรคทางดินก็คือเข้าทางรากเลยและทำลายลำต้นนั่นคือโรครากเน่าโคนเน่าเป็นเชื้อราโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าแล้วก็โรคที่สองที่เป็นเชื้อราเกี่ยวกับการ ที่จะมาทำลายลำต้นกิ่งและใบนั่นคือ ฟิวซาเรียมนะครับซึ่งต้นนี้เคยโดนเชื้อราฟิวซาเรียมชะงักการเจริญเติบโตไปประมาณเกือบสองเดือนนะครับกว่าเขาจะมาฟื้นตัวแบบเป็นแบบนี้เริ่มฟื้นตัวแล้วนะต้นนี้จริงๆปลูกมาเริ่มต้นนะต้นนี้ปลูกมาเริ่มต้นกับต้นอื่นๆประมาณหนึ่งปีสิบเดือนแต่ตอนนี้หนึ่งปีสิบเดือนของเขาเริ่มที่จะพุ่งแล้วจากที่เมื่อก่อนมันชะงักไปสักพักหนึ่ง โดยผมหาวิธีการแก้ไขจนเจอนะครับนั่นคือการหายามารักษาหรือวิธีป้องกันต่างๆนั่นเองนะครับเนาะมันก็ถ้าเกิดเราป้องกันถูกรักษาถูกในเชื้อโรคในโรคต่างๆเนาะเกี่ยวกับเชื้อรามันก็ทำต้นทุเรียนนั้นกลับมาเจริญเติบโตและสวยงามได้อย่างนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับว่าแตกยอดหมดเลยเห็นไหม ต้นนี้เป็นเชื้อราฟิวซาเรียมชะงักการเจริญเติบโตไปเกือบสองเดือนนะจนผมท้อเกือบจะเอาออกเหมือนกันนะต้นนี้อ่ะสิ่งที่สองที่ต้องเจอนั่นคือโรคเกี่ยวกับเชื้อราในทุเรียนผมเชื่อว่า คนปลูกทุเรียนต้องเจอทุกคนจะช้าจะเร็วยังไงต้องเจออย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาต่อไปมาดูข้อที่สามหรือสิ่งที่สามกันนะครับ สิ่งที่สามที่ท่านผู้ชมจะต้องเจอนั่นก็คือศัตรูพืชนะครับหรือแมลงนะครับศัตรูพืชหรือแมลงอ่าศัตรูพืชหรือแมลงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะต้องเจอและก็เป็นปัญหานะครับเนาะเพราะศัตรูพืชหรือแมลงเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะที่ทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยไม่โตโตช้านะเพราะมันจะมาทำลายลำต้น ไม่ใช่ลำต้นหรอกส่วนใหญ่จะมาทำลายใบของทุเรียนเราซึ่งใบของทุเรียนเราเนี่ยสำคัญมากเนาะมันเป็นกระบวนการสังเคราะห์แสงที่ทำให้ต้นทุเรียนนะจะโตไวโตช้าได้เลยนะครับดังนั้น แมลงศัตรูพืชเนาะในเรื่องของแมลงจึงสำคัญมีอะไรบ้างก็จะมีพวกหนอน แมลงปีกแข็ง เนาะแมลงกินใบแล้วกันปีกแข็งกินใบนะครับเอ่อเพี้ยนะครับเนาะเพี้ยแล้วก็อาจจะมีพวกไรแดงด้วยนะครับเนาะประมาณสี่อย่างเนี้ย เนาะจะเป็นศัตรูพืช ที่สำคัญเลยที่จะทำลายพวกต้นทุเรียนของเราให้มันชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับเนาะอย่างต้นหลังผมเนี่ยต้นนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีสิบเดือนแล้วสังเกตว่าต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่สังเกตว่าช่วงนี้ใบจะไม่ค่อยเป็นพุ่มเท่าไหร่เนาะผมจะแต่งต้นทุเรียนสังเกตว่าต้นทุเรียนผมเนี่ยจะโล่งๆหน่อยช่วงนี้ผมจะแต่งเพราะว่ามันใกล้เข้าสู่หน้าอะไรครับหน้าฝนแล้วตอนนี้ใครอยากแต่ง รีบแต่งนะนะ เอ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ใช่หน้าฝนนี่อันนี้มันหน้าหนาวเนาะแต่ช่วงนี้ฝนมันตกพูดพูดผิดเนาะอยู่ๆฝนตกสังเกตว่าดินจะชุ่มฉ่ำมากเลยในส่วนผมฝนมันตกเนาะผมเลยแต่งแต่งไว้ก่อนนะครับเนาะเพื่อที่รอช่วงนี้ฝนตกมันก็จะได้แบบ เนาะมีการแตกกิ่งอะไรขึ้นมาใหม่แตกยอดขึ้นมาใหม่เนาะเพื่อที่จะไปเตรียมป้องกันในช่วงของหน้าร้อนนั่นเองนะครับอ่ะข้อที่สามเมื่อกี้คืออะไรนะศัตรูพืชเนาะที่ท่านผู้ชมต้องเจอนะก็คือจำพวกแมลงนะเจอแน่นอนและเป็นปัญหาที่ทำให้ปวดหัวมากว่าเราไม่รู้จะป้องกันยังไงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอนะครับและทำให้ท้อเหมือนกันต่อไปข้อที่สี่คืออะไร ข้อที่สี่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอยู่ๆช่วงนี้นะปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมฮะนี่แหละอยู่ๆหน้าหนาวเนี่ยก็มีฝนตกนะครับเนาะช่วงสี่นั่นคือสภาพอากาศเนาะเราไม่รู้เลยว่าสภาพอากาศ ในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงใครจะเจออะไรบ้างผมบอกเลยว่าสภาพอากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นทุเรียนเราโตช้าหรือไม่โตได้เหมือนกันนะเช่นถ้าร้อนจัดๆก็อาจจะเกิดเอ่อเขาเรียกอะไรโรค sunburn ในทุเรียนได้เนาะหรือใบไหม้นั่นแหละนะหรือหนาวจัดก็ทำให้เกิดโรคน็อกหนาวได้เหมือนกันนะครับดังนั้นสภาพอากาศเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้นะครับแล้วมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ย เอ่อไม่โตหรือโตช้าหรือ ส่งผลกระทบกับต้นทุเรียนของเราได้นะเป็นปัญหากับต้นทุเรียนเราได้นั่นเองนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าสภาพอากาศนะท่านผู้ชมก็ต้องเจอแน่นอนกับปัญหานี้เนาะที่เป็นปัญหาที่ทำให้ท่านผู้ชมปวดหัวมากๆเลยเนาะกับการดูแลต้นทุเรียนของเรานะครับเนาะโอเคส่วนวิธีป้องกันมีมากมายหลากหลายเลยคลิปที่ผมเคยทำไว้เก่าๆเนาะย้อนมาเนี่ยก็มีวิธีการป้องกันในเรื่องของสภาพอากาศร้อนสภาพอากาศหนาวก็มีบอกหมดว่าควรใช้อะไรยังไงหรือทำแบบไหนยังไงป้องในการป้องกันก็ไปย้อนดูเอานะครับต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วครับ ข้อที่ห้าตะกี้ข้อที่สี่สภาพอากาศข้อที่ห้านั่นคือนี่เลย อะไรดีดิน ดิน ดินมันมีความสำคัญกับต้นทุเรียนอย่างไรนะครับทำไมเราถึงต้องมาปวดหัวหรือต้องมา เอ๊ะทำไมดินมันถึงแบบอยู่ในปัญหาที่ทำให้เราแบบ ท้อ ผมจะบอกว่าดิน มีความสำคัญกับต้นทุเรียนเพราะดิน นะครับที่ปลูกทุเรียนเนี่ยที่ดีควรจะอยู่ที่ ค่า พี เอช นะครับเนาะควรอยู่ที่ ห้าจุดห้า หรือ หกจุดห้า นั่นเองนะครับนี่เหมาะกับการปลูกทุเรียนที่จะทำให้ต้นทุเรียนโตได้ดีแบบโตได้ดีเลยและทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยก็ตอนก่อนปลูกเราค่าดินเราวัดแล้วมันเป็นอย่างนี้มันปลูกได้ใช่ปลูกได้ครับต้องอย่าบอกนะส่วนของผมเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับ ค่าดินอยู่ทุกประมาณ สามถึงสี่ เดือนครั้งเหมือนกันนะก็คือต้องมีการใช้สารปรับค่าดินอ้าวแล้วทำไมเราต้องมาใช้ล่ะเพราะว่าการที่เราใส่ปุ๋ยเนาะต่างๆฉีดพ่นยาหรืออาจใครฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันจะไปสะสมพวกสารเคมีในดินแล้วมันอาจจะทำให้ดินของเราเนี่ยเปลี่ยนค่าจากที่มัน เป็นค่าดินที่เหมาะสมอยู่แล้วกลับเป็นค่าดินที่อาจจะเป็นค่าดินที่เสื่อมสภาพลงเช่นดินเป็นกรดหรือดินเป็นด่างได้นะครับนั้นผมถึงบอกไงว่าดินก็สำคัญเนาะสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราต้องคอยวัดค่าดินหรือคอยปรับสภาพดินอยู่ตลอดเวลาด้วยนั่นเองในทุกๆปีเราควรจะปรับสภาพดินอยู่สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับอย่างน้อยควรสองครั้งแล้วกันนะหกเดือนครั้งนะอย่างผมเนี่ยประมาณสี่เดือนครั้งหรืออะไรเงี้ยก็ดูดูตามสภาพเนาะว่าดินมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปหรือเปล่าก็ดูสังเกตจากต้นทุเรียนของเราเหมือนเหมือนจะป่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นอ่ะอันนั้นข้อที่ห้าสภาพดินก็มีความสำคัญเพราะบางคนละเลยมากเลยละเลยนะละเลยสุดท้าย หาสาเหตุไม่เจอทำทุกอย่างแล้วซื้อยาทุกอย่างนู่นนี่นั่นมาใช้สุดท้ายเป็นไง ปัญหามันเกิดจากดินนั่นเองนะครับดังนั้นข้อที่ห้า สภาพดินนะครับต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกเอ่อข้อที่หกคืออะไร ข้อที่หกนั่นก็คือพวก ปุ๋ย ทางดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยทางใบแล้วก็พวกธาตุอาหารเสริมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูต้นทุเรียนไปด้วยเนาะสังเกตว่าต้นทุเรียนผมมันจะโล่งๆนะเพราะผมแต่งกิ่งเห็นไหม กิ่งตัดออกไปเยอะมากเลยโล่งมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยแต่งแต่งออกไปเยอะมากเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปอยู่อยู่ตรงต้นต้นหนึ่งแล้วกันเนาะต้นต้นหนึ่งที่ ต้นอายุหนึ่งไปสองปีสิบเดือนนะกว่าๆที่เขาออกดอกแล้วส่วนดอกเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะต่อนะครับเมื่อกี้คือ ข้อที่หกนั่นคือปุ๋ย ปุ๋ยนะปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบแล้วก็พวกธาตุอาหารเสริมต่างๆเนาะทำไมมันถึง เป็นปัญหากับท่านผู้ชมนะครับอย่างมากนะผมต้องบอกว่าเพราะว่า ท่านผู้ชมเนี่ย ตกม้าตายนะเรื่องปุ๋ยมาเยอะมากนะครับเรื่องปุ๋ยมาเยอะมากนะอ่าเรื่องปุ๋ยมาเยอะมากเพราะว่าบางคนแบบหาพยายามหาสูตรปุ๋ยต่างๆมาใช้แต่ก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับบางทีก็อาจจะเกิด อะไรปัญหาเอามาใช้แล้วเกิดปัญหาเพราะปุ๋ยไม่ถูกกับพื้นที่ของเราเนาะไม่ถูกกับดินของเราก็มีเนาะเพราะปุ๋ยมันมีสูตรต่างๆมากมายนะครับต่างๆมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางดินดังนั้นปุ๋ยจึงเป็นปัญหามากๆเนาะที่ท่านผู้ชมบอกว่าใช้ปุ๋ยนี้เอ๊ะ คนนั้นใช้ดีทำไมเราใช้ไม่ดีคนนี้ใช้ดีเราใช้ไม่ดีเยอะแยะมากมายเนาะดังนั้นท่านผู้ชมควรเลือก เนาะหาปุ๋ยที่มันเหมาะกับพื้นที่ของท่านผู้ชมอย่างผมผมพื้นที่ผมผมใช้ปุ๋ยแบบไหนเนาะสูตรอะไรยังไงผมบอกหมดเลยทำคลิปบอกหมดเลยเนาะผมก็ใช้อย่างนั้นมาตลอดท่านผู้ชมจะสังเกตเนาะอ่ะดูอย่างต้นชะนีของผมเป็นไงต้นสวยไหม ดูยอดสูงแตกยอดทุกต้นท่านผู้ชมที่ผ่านมาเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันแตกยอดทุกต้นแล้วนะต้นทุเรียนของผมเนาะอ่ะในช่วงนี้เนาะแล้วผมก็จะแต่งมีการแต่งกิ่งเนาะสังเกตไหมเนี่ยผมก็ใช้ปุ๋ยอย่างที่ผมใช้ทำคลิปบอกท่านผู้ชมมาตลอดเลยนะครับเนาะอ่าเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะอ่าเป็นยังไงครับดังนั้นปุ๋ยจึงเป็นปัญหาสำคัญเนาะที่ทำให้ ท่านผู้ชมเนี่ยปวดหัวนะครับอีกหนึ่งข้อเลยข้อที่หกต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดละ นอกจากปุ๋ยแล้วก็จะเป็นพวกยา ต่างๆที่เราต้องเอามาใช้กับต้นทุเรียนอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ สุดท้ายแล้วคนปลูกทุเรียนต้องล้มเลิก ในการปลูกไปเลยเช่นยาอะไรเช่นยาเชื้อรายาแมลงนะทำไมมันเป็นปัญหาเนี่ยเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจเนาะคิดว่าเอายาหนอนไปฉีดป้องกันหนอนและจะกันแมลงได้ด้วยบางทีป้องกันแมลงไม่ได้อาจจะป้องกันได้แค่หนอนนะครับหรือบางคน ฉีดทั้งยาหนอนยาแมลงแล้วก็คิดว่าจะป้องกันเพลี้ยหรือป้องกันเอ่อไรแดงได้ไม่ได้อีกนะครับยาเพลี้ยก็ต้องใช้เฉพาะยาเพลี้ยยาไรแดงก็ต้องเฉพาะยาไรแดงเห็นไหมโอ้โหมันมียาหลากหลายหลายตัวเลยแล้วบางทีฉีดไปแล้วท่านผู้ชมบอกว่าฉีดแล้วแรกๆเห็นผลดีมากเลยพอฉีดไปครั้งที่ห้าครั้งที่หกอ้าวทำไมมันยังกลับมาเหมือนเดิมหนอนมากินใบเหมือนเดิมแมลงมากินเหมือนเดิมเพลี้ยยังมาเล่นงานเหมือนเดิมต้องบอกว่ายาที่เรามาใช้เนี่ยเราควรจะต้องมีการสลับกลุ่มเนาะไม่ใช่ว่าเราฉีดตัวไหนดีแล้วเราฉีดแต่ตัวนั้นเดิมๆไม่ได้นะเพราะมันจะเกิดการดื้อยาดังนั้นสลับกลุ่มในที่ของผมก็คือว่าเราควรมียาเนาะแมลงเช่นก็ควรมียาแมลงสองยี่ห้อหรือสองอย่างนะครับเนาะสองอย่างเนาะแล้วก็ ควรจะไม่เป็นกลุ่ม ที่ไม่เหมือนกันคือเป็นกลุ่มต่างกันนะครับแบบนี้เนาะเหมือนกันถ้าจะใช้ยาเพี้ยก็ต้องมียาสองยี่ห้อนะหรือสองกลุ่มเนาะสองยี่ห้อต่างกันสองกลุ่มต่างกันเพื่ออะไรเพื่อจะฉีดแล้วไม่ให้มันดื้อยานะครับเช่นถ้าเราใช้กลุ่มนี้ยี่ห้อนี้ฉีดไปสี่ครั้งใช่ไหมครับเนาะอ่ะ พอสี่ครั้งแล้วต้องเปลี่ยนกลุ่มเลยนะเปลี่ยนมาเป็นอีกกลุ่มนี้ยี่ห้อนี้อีกสี่ครั้งพอครั้งนี้ค่อยมาสลับอย่างเงี้ยอีกยี่ห้อเดิมอย่างเงี้ยได้ทำแบบนี้วนไปแล้วมันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ได้ผลมากที่สุดนะครับมันจะไม่ค่อยเกิดการดื้อยานั่นเองดังนั้น สิ่งนี้มันจึงสำคัญเพราะท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้ศึกษาหรือเรียนรู้มาเนาะที่ปลูกทุเรียนเริ่มปลูกใหม่มาเนี่ยไม่ได้ศึกษาเรียนรู้มันเลยทำให้เรามาตกม้าตายตรงเรื่องการฉีดยาป้องกันต่างๆแล้วมันสุดท้ายมันเอาไม่อยู่มันป้องกันไม่ทันต้นทุเรียนเราก็เลยโทรมและสุดท้ายก็ยืนต้นตายหรือไม่โตนั่นเองนะครับเนาะนี่ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายข้อที่แปด ข้อที่แปดคืออะไรข้อที่แปดนั่นก็คือ เวลา เวลาในที่นี้ก็คือเวลาที่เราจะมาเดินดูแลต้นทุเรียนเวลาที่เราจะมาใส่ใจสังเกตต้นทุเรียนเราว่าต้นทุเรียนเรามันเป็นอะไรนะมันเป็นโรคเชื้อราไหมมันกิ่งแห้งไหมใบไหม้ไหมนะครับเนาะอ่าดูใบมันเฉาไม่สดชื่นไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะหรือตามโคนต้น เป็นยังไงดินมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเวลาที่เราต้องมาดูเนาะเพราะเราจะต้องมาใส่ปุ๋ยฉีดยารดน้ำนะครับเนาะแล้วมาเดินดูเนาะการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนนอกจากจะมาดูว่ามันจะสวยงามมันต้องมาดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าดังนั้นเวลาต่างๆนี้สำคัญนะอย่างผมผมจะมีเวลามาเดินดูต้นทุเรียนของผมอาทิตย์นึงอย่างน้อยสองวันเป็นอย่างต่ำสองวันเนี่ยคือมาเดินดูด้วยตัวเองแต่วันอื่นๆอาจจะมีคนมาคอยดูให้ได้บ้างนะครับเนาะดังนั้นเวลาสำคัญจริงๆครับถ้าเราไม่มีเวลา นะการปลูกทุเรียนก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับท่านผู้ชมเลยนะครับอ่ะนะครับและนี่ก็คือแปดข้อแล้วกันเนาะ ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้คนปลูกทุเรียนเนี่ยท้อและล้มเลิกในการปลูกทุเรียนไปนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังอยากมีกำลังใจอยากจะปลูกอยู่ปลูกต่อได้ปลูกต่อสู้ๆถ้ามีปลูกไว้กินเองได้ต้นสองต้นถือว่าเรามีความสุขเราทำไปนะครับเนาะส่วนวิธีการปลูกการใส่ปุ๋ยท่านผู้ชมหาดูจากที่อื่นแล้วมันไม่ได้ผลลองมาดูคลิปของผมติดตามผมลองมาใช้ในแบบของผมดูนะอาจจะทำให้เกิด ผลที่ดีกับการปลูกทุเรียนของท่านผู้ชมก็ได้นะครับอย่างต้นทุเรียนผมเนาะผมพาดูมาหลายต้นแล้วเห็นไหมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเนาะท้ายคลิปท้ายคลิปอันนี้คือจบแล้วนะแปดข้อนะจบไปแล้วนะส่วนมันจะตรงใจท่านผู้ชมไหมอย่าลืม นะครับว่ามันตรงใจไหมถ้าตรงใจก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยว่าตรงใจถูกทุกข้อเลยหรืออาจจะอุ้ยของผมตอนนี้โดนไปแล้วห้าข้ออะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเนาะ ส่วนที่ผมบอกว่าผมจะมีการแจกทุเรียนอ่ะผมมีการแจกจริงๆนะครับเนาะแต่ต้องรอให้ทุเรียนของต้น ทั้งส่วนของผมเนี่ยให้ผลผลิตมาก่อนนะโดยเฉพาะนกหยิบเนี่ยผมชอบกินนกหยิบมากกว่าหมอนทองนะอ่าใครอยากกินนกหยิบเนี่ยนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ผมอยู่บ่อยๆนะมันจะเป็นข้อมูลให้ผมมาเช็คที่หลังเนาะว่าใครกดไลค์กดแชร์ผมก็จะมาแจกให้นะครับโอเคครับทีนี้ท้ายคลิปแล้วผมจะพาดูต้นทุเรียนอายุสองปี สิบเดือนนะครับที่ผมบอกว่ามาดูกันว่ามันออกดอกไหมอ่ะตอนนี้ฝนตกดอกก็มีร่วงบ้างแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมผมมาปัดดอกดอกร่วงบ้างแล้วต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่สามปีนะต้องบอกก่อนนะ และผมก็มีความหวังมากเลยว่า มีคนบอกกับผมว่า มันอาจจะไม่ติดลูกมันอาจจะไม่ติดลูกแต่ตอนนี้ผมมีความหวังมากขึ้นว่ามันอาจจะติดลูกนะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่า มันมีดอกแล้วแล้วบางอันเริ่มเป็นหางแย้แล้วนี่หางแย้เป็นอย่างนี้แต่ผมไม่รู้หางแย้แบบนี้ผมยังดูไม่เป็นเนาะเพราะผมเพิ่งปลูกทุเรียนมาได้ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะหางแย้แบบเนี้ยมันจะติดลูกไหมใครรู้บอกหน่อยเนาะตรงนี้หางแย้ตรงนู้นก็มีหางแย้นะท่านผู้ชมนะมาดูทางนี้อีกนะหางแย้แล้วผมจะให้ดูอะไรเนาะว่าผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะเริ่มมีมีตาดอกโผล่มาอีกแล้วนะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงไหนตาดอกที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตาดอกเนี่ยเห็นไหมมีหางแย้เห็นไหมมันจะเป็นลูกไหมท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกผมทีเนาะข้างบนนี่ก็มีอีกไหมสองอันเนี่ยที่ปัดดอกไปแล้วเป็นหางแย้บานเห็นไหมท่านผู้ชมผมมีความหวังไหมครับว่าต้นนี้ผมสามารถจะไว้ลูกได้สักสองลูกถึงสามลูกถ้าท่านผู้ชมคิดว่าใครที่ปลูกทุเรียนมาอย่างแบบเก่งมากแล้วแล้วแล้วเห็นว่าเฮ้ยมีความหวังว่าผมอาจจะไว้ได้คอมเมนต์บอกผมทีผมจะได้มีความหวังมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับเนาะและที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมี มีเอ่อตาดอกอีกเนาะมันน่าจะเป็นไปได้ไหมท่านผู้ชมลองดูเนาะตามตามใต้กิ่งแต่มันเป็นแบบนี้ซึ่งผมก็คาดหวังนะแต่ไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะอ่าเป็นไม่เป็นนี่ผมไม่รู้เนาะแต่ว่ามันก็มีหลายกิ่งที่เป็นแบบเหมือนตาดอกที่พอดูแล้วมันเหมือนเป็นตาดอกแล้วกันครับเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันฝากไว้ทีนึงนี่กับ นี่กับหน้าผมกับดอกทุเรียนอืม เป็นไงครับนี่ ถ้า ต้นนี้นะครับ ผมสามารถไว้ลูกได้สองลูกถึงสามลูกนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปโดยเก็บลูกทุเรียนเนี่ยคาต้นไว้เลยแล้วนับวันนะครับผมจะผมชอบกินแบบกรอบกรอบนอกนุ่มในเนาะผมจะนับวันเลยนะมาเช็คตลอดเลยถ้ามันถึงระยะเวลาที่มันน่าจะเป็นกรอบนอกนุ่มในผมจะกรีดขาต้นปอกขาต้นแล้วแกะกินขาต้นทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะใครอยากดูนะติดตามผมให้ดีนะและใครอยากกินทุเรียนฟรีก็ติดตามผมให้ดีนะ เมื่อไหร่ที่ผมให้ผลผลิตทั้งหมดนอกจากผมจะไว้กินเองไว้ขายบางส่วนแล้วเนาะเป็นหมอนทองจะเน้นไว้ขายแต่อีกหกสายพันธุ์ผมเน้นไว้แจกนะบอกไว้ก่อนนะเน้นไว้แจกมากดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจผมอยู่บ่อยๆนะท่านผู้ชมไม่เสียอะไรเลยและมีโอกาสได้กินทุเรียนฟรีด้วยในอนาคตนะครับเนาะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วน่าจะจบแล้วนะก็ ไม่มีอะไรมากท้ายคลิปนี้ก็ อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่ติดตามผมมาอย่างยาวนานเนาะเข้ามาดูคลิปของผมอยู่ตลอดและคนที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณไปณที่นี้ด้วยนะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปที่เป็นประโยชน์อย่างนี้นะให้มันเป็นประโยชน์โดยไม่เคยโกหกอะไรท่านผู้ชมเลยไม่ว่าจะเป็นสูตรปุ๋ยต่างๆเอามาบอกต่อและการเป็นการตอบแทนนะครับดังนั้นก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่คอยกดไลค์นะครับกดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับผมนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยให้ดูนะมีคลิปนึงที่ผมอยากจะทำก็คือการป้องกันเชื้อราโดยที่เรา ใช้เงินแค่ห้าบาทแล้วเราสามารถป้องกันเชื้อราต้นทุเรียนเราได้ทั้งต้นหลายๆต้นด้วยแค่ห้าบาทเองนะใช้ได้มากทั้งสวนเลยด้วยซ้ำประมาณสามสิบต้นเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ